บริษัทฮีโร่มอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดนะครับโรงงานสำโรงครับ มาพบกับกลุ่มถัดไปครับ ชื่อกลุ่มว่า Good Time ครับ จากบริษัทจากการยาสูบประเทศไทยครับขอเรียนเชิญครับ
ครับกล่าวสวัสดีคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมในนามของสมคิดจงเกียรติเจริญหัวหน้าสำนักคุณภาพความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมการยาสูบแห่งประเทศไทย นะครับ การยาสูบแห่งประเทศไทย ได้เริ่มก่อตั้ง นะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มาถึงปัจจุบันก็ร่วม แปดสิบสาม ปี นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือบุหรี่ซิกาเรต นะครับ การยาสูบแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นในการ พัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองต่อความพึงพอใจของลูกค้านะครับ การนำนโยบาย ระบบคุณภาพสู่การปฏิบัติ นะครับขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการพัฒนา ระบบบริหารพัฒนาคุณภาพทั่วทั้งองค์กร โดยมีรองผู้ว่าการด้านการผลิตเป็นประธานคณะทำงาน นะครับเรามีการส่งเสริมกิจกรรม ไอเซม คิว ซี ซี นะครับในการปรับปรุงกระบวนการการทำงานและก็ส่งเสริมสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณบุคลากรและก็ เวลา รวมทั้งมีการติดตามและประเมินผล อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นะครับ จากการมุ่งมั่น ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ นะครับเพื่อยกระดับคุณภาพงานของการยาสูบแห่งประเทศไทย วันนี้มีความภาคภูมิใจนะครับในการนำเสนอผลงาน คิว ซี ซี แก้ไขปัญหาลดการแตกหักของตัว paddle ชุดสายพาน Good Pack Belt เครื่องบรรจุซองแอลฟา ของกลุ่ม Good Time การยาสูบแห่งประเทศไทยในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ ผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมและรับฟังจากกลุ่ม Good Time การยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นอันดับต่อไปขอบคุณครับ
เราคือ Good Time สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กลุ่มกู้ทางจากการยาสูบแห่งประเทศไทย จะนำมานำเสนอกิจกรรม คิว ซี ซี เรื่องลดความเสียหายจากตัวเล่นหักชุดสายพาน Good Pack Belt ของกลุ่มเครื่องบรรจุซองอัลฟาแลม
การยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังประเภทหารายได้เข้ารัฐทำหน้าที่ผลิตบุหรี่จำหน่ายภายในและต่างประเทศโดยดำเนินกิจการมาเป็นระยะเวลา แปดสิบสอง ปีและรัฐได้เก็บภาษีที่สูงเพื่อนำไปพัฒนาสังคมในรูปแบบต่างๆอาทิเช่นด้านการแพทย์การศึกษากองทุนกีฬาทีวีสาธารณะมหาดไทยสสสอบจและสร้างสวนป่าเบญจกิติเป็นต้น โครงสร้างการบริหารงานกำกับดูแลโดยกระทรวงการคลัง โดยมีคุณนพดลหาญธนสารรักษาการแทนผู้ว่าการเป็นผู้บริหาร พวกเราทำงานอยู่ที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป พันธกิจรักษาส่วนแบ่งตลาดยาสูบไทยขยายสู่ตลาดต่างประเทศด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพพร้อมพัฒนาธุรกิจเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ของโรงงานยาสูบมีทั้งหมด สิบแปด ตรา โครงสร้างฝ่ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมีคุณพิรมพงษ์ฉับเป็นผู้บริการฝ่าย ประกอบไปด้วยกองบริหารทั่วไปกองซ่อมบำรุงกองผลิตภัณฑ์ต้นกรองกองจัดเตรียมวัสดุ กลุ่มกุฏฐานทำงานอยู่ที่กองงานมวลและบรรจุ ทำหน้าที่ผลิตบุหรี่สำเร็จรูปส่งไปยังโกดังเก็บสินค้า กลุ่มกุฏฐานสัญลักษณ์กลุ่มลูกโลกหมุนหมายถึงพัฒนาการทำงานให้ก้าวไกลทันสิ่งใหม่ๆไม่หยุดยั้งคำขวัญกลุ่ม
มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหารักษาคุณภาพ
สมาชิกกลุ่มประกอบไปด้วย
ผมสุพงศ์กินตันสกิจดีครับคุณรุ่งโรจน์รัตนวัชกุลคุณวัฒนามีทองคุณอนุรักษ์สืบต่อรถคุณชาลีนาคละไมคุณวัชรินทร์นาคละไมคุณพรเทพทางสันติโดยมีคุณกิติยะนาวาบัณฑิตเป็นที่ปรึกษากลุ่มหน้าที่รับผิดชอบซ่อมบำรุงรักษาชุดเครื่องสองอัลฟาแรมครับ
ชุดบรรจุซองอัลฟาแรมประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องบรรจุซองอัลฟาแรมทำหน้าที่นำมวนบุหรี่จำนวน ยี่สิบ มวนมาห่อด้วยฟอยล์กระดาษซองบุหรี่และปิดสแตมป์บนหัวซองบุหรี่ให้เรียบร้อย สอง เครื่องห่อฟิล์มเดลต้าดับเบิลยูทำหน้าที่รับซองบุหรี่มาห่อฟิล์มให้เรียบร้อยเพื่อกันความชื้นและทำให้บุหรี่มีกลิ่นหอม สาม เครื่องห่อสิบซองเดลต้าพีทำหน้าที่รับซองบุหรี่ที่ห่อฟิล์มเรียบร้อยแล้วจำนวนสิบซอง มาห่อที่บล็อกฟิล์มแล้วฟิล์มให้เรียบร้อย สี่ เครื่องบรรจุหีบเซนซานี่ทำหน้าที่รับห่อบุหรี่จำนวนห้าสิบห่อมาบรรจุในหีบให้เรียบร้อยแล้วส่งไปยังโกดังเก็บสินค้าเพื่อรอจำหน่าย การกำหนดหัวข้อปัญหาเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายประสิทธิภาพเครื่องจักรและผลผลิตของฝ่ายผลิตสำเร็จรูปที่กำหนดให้ประสิทธิภาพเครื่องจักรอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ประสิทธิภาพการผลิตของกลุ่มเครื่องบรรจุซองอัลฟาแรมทั้งสิบชุดมีประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ซองต่อวัน และมีมูลค่าสูญเสียในกระบวนการผลิตดังนี้สูญเสียในด้านวัสดุห่อมวลประมาณ สามแสน บาทต่อปี และสูญเสียในด้านอะไหล่เครื่องจักรประมาณ สองล้านสามแสน บาทต่อปี ปัญหาที่ทำให้เครื่องจักรหยุดและประสิทธิภาพต่ำมีดังนี้ หนึ่ง ชุด arbor tray แตกหัก สอง ชุด Good Pack Belt แตกหัก สาม ชุด First Belt แตกหัก สี่ ชุด Rotary Transfer แตกหัก ห้า ชุด Vertical Flap แตกหัก หก ชุด Paddle Chain แตกหัก และ เจ็ด ชุด Tray Carrier แตกหัก ทางกลุ่มจึงนำมาจัดลำดับความสำคัญของปัญหาด้วย อาร์ พี เอ ปัญหาชุด Arbor Tray แตกหักและชุด Good Pack Belt แตกหักมีคะแนนสูงสุดเท่ากันอยู่ที่ สิบหก คะแนน จึงนำมาวิเคราะห์ด้วยแผนภูมิพาเรโตอีกครั้งหนึ่งพบว่าทั้งสองปัญหามีระดับความสำคัญที่สูงทางกลุ่มจึงนำมาประเมินผลกระทบต่อหน่วยงานในด้านต่างๆ ปัญหาของสายพาน Good Pack Belt แตกหักมีผลทางด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพราะมีการเคลมบุหรี่กลับมาจากลูกค้าทางกลุ่มจึงนำมาทำกิจกรรม
ผลจากตัว paddle หักทำให้วันที่บนซองยิงผิดตำแหน่งต้องนำมาทำการแก้ไข ซึ่งมีต้นทุนในการแก้ไขครั้งละประมาณ หนึ่งแสนบาท แต่ถ้าหลุดออกไปสู่ลูกค้าภายนอกต้นทุนจะเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งละประมาณหนึ่งล้านบาท
หัวข้อกิจกรรมลดความเสียหายจากตัว paddle หักชุดสายพาน Good Pack Belt ของกลุ่มเครื่องจุดซองอัลฟาแลบหมุนเหตุจูงใจ
Quality
ควบคุมสินค้าให้มีมาตรฐานเพื่อความพึงพอใจของลูกค้า
Cost
ลดการแตกหักจากสายพาน Good Pack Belt ซึ่งมีค่าเสียโอกาสในการผลิตประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อครั้ง
Productivity
เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรจาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
วอล
มีความกังวลใจที่จะมีสินค้าหลุดออกไปต้องนำกลับมาทำการแก้ไขจนเกิดความเหนื่อยล้า
ทางกลุ่มจึงเข้าไปสำรวจสภาพปัจจุบัน โดยใช้หลักสามจริงคือ พื้นที่จริง ของจริง และสถานการณ์จริง สายพาน Good Pack Belt ทำหน้าที่รับซองบุหรี่ที่ปิดสแตมป์บนหัวซองบุหรี่นำไปยิงวันที่ แล้วส่งไปยังเครื่องห่อฟิล์มเดลต้า ดับเบิลยู จากการเก็บข้อมูลของชุดบรรจุซองสิบชุดตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และชุดบรรจุซองนัมเบอร์สิบหกมีประสิทธิภาพเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกุมภาพันธ์ที่เครื่องบรรจุซองนัมเบอร์สิบหกเกิดการแตกหักขึ้นมาหนึ่งครั้งมีมูลค่าความเสียหายของจักร หนึ่งแสนบาทคิดเป็นค่าเสียการคิดเป็นค่าเสียโอกาสในการผลิต มีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนบาทใช้เวลาในการแก้ไขปรับตั้งเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่ สี่ชั่วโมงครึ่งคิดเป็นค่าเสียโอกาสในการผลิตมีมูลค่าประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง
เป้าหมายเราจะลดความเสียหายจากการแตกหักตัว paddle ชุดสายพาน Good Pack Belt ของกลุ่มเครื่องบรรจุซองอัลฟาแลนด์สิบชุดจากปีละแปดครั้งให้เหลือเป็นศูนย์ภายในระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่ แผนการดำเนินกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าหกสี่ประชุมทั้งหมดเก้าครั้งสมาชิกเข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
จากแผนภูมิก้างปลาปัญหาที่ทำให้ตัว paddle ของสายพาน Good Pack Belt หักมีอยู่ด้วยกันหลายสาเหตุจากการวิเคราะห์พบว่ามีอยู่สองสาเหตุหลักดังนี้คือ หนึ่ง กระดาษซองบุหรี่มีสีเยอะและลื่น สอง ลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่แข็ง
การพิสูจน์สาเหตุสาเหตุที่หนึ่งกระดาษซองบุหรี่มีสีเยอะและลื่น
พื้นที่จริง
ตรวจสอบหน้างานว่ามีกระดาษซองบุหรี่มีสีเยอะและลื่นจริงหรือไม่
งานจริง
มีกระดาษซองบุหรี่มีสีเยอะและลื่นจริง
สถานการณ์จริง
ทำให้ซองบุหรี่ห่อไม่ได้มาตรฐานอัดที่สายพาน Good Pack Belt
สาเหตุนี้เป็นจริง
สาเหตุที่สองลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่แข็ง
พื้นที่จริง
ตรวจสอบหน้างานว่ามีลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่แข็งจริงหรือไม่
งานจริง
มีลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่แข็งและลื่นจริง
สถานการณ์จริง
ทำให้ซองบุหรี่ห่อไม่ได้มาตรฐานอัดที่สายพาน Good Pack Belt
สาเหตุนี้เป็นจริง
ผลจากการวิเคราะห์และพิสูจน์สาเหตุของตัว paddle ของสายพาน Good Pack Belt หักเกิดจากซองบุหรี่ที่ห่อเรียบร้อยและความยาวของซองบุหรี่เกินกว่ามาตรฐาน แนวทางการแก้ไขกระดาษซองบุหรี่มีสีเยอะและลื่นทางกลุ่มไม่ได้ทางการแก้ไขตรงนี้คือปรับปรุงคุณสมบัติของกระดาษซองบุหรี่ใหม่แต่ไม่สามารถปรับปรุงได้เพราะอยู่ในการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุข แนวทางการแก้ไขลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่ลื่นมี กระดาษซองลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่แข็งมีแนวทางการแก้ไขคือปรับปรุงคุณสมบัติของลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่ใหม่ มาตรการการตอบโต้และปฏิบัติการพัฒนาปรับปรุงครั้งที่หนึ่งเพื่อลดจำนวนของซองบุหรี่ที่ห่อไม่ได้มาตรฐานลงโดย ทำการแก้ไขโดยจัดทำลูกยางในการป้อนลูก จัดทำลูกยางป้อนกระดาษซองบุหรี่ให้มีความนิ่มลงและได้ทำการติดตั้งที่เครื่องบรรจุซองนัมเบอร์สิบหก ก่อนการแก้ไข ลูกยางเป็นแบบ เอ็น บี อาร์ ความแข็ง เก้าสิบ ช เอ มีซองบุหรี่ที่ห่อเรียบร้อยอยู่ที่ สิบสอง ซองต่อวันหลังจากการปรับปรุงลูกยางเป็นแบบยูริเทนความแข็ง แปดสิบ ช เอ ซองบุหรี่ที่ห่อเรียบร้อยลดลงอยู่ที่ สาม ซองต่อวัน การพัฒนาปรับปรุงครั้งที่สองเพื่อลดต้นทุนของเครื่องจักรโดยนำสายพานเก่าที่ตัว paddle หักมาติด พี ยู โฟมด้วยกาวยางตรงจุดที่หักและได้ทำการทดสอบเดินเครื่องจักรผลสามารถใช้งานได้แต่ไม่คงทนทางกลุ่มก็คิดแก้ไขปัญหากันต่อไป และก็มีแนวคิดมาจากเครื่องห่อสิบซอง เค ดับเบิลยู การทำงาน pusher จะนำซองบุหรี่จำนวนสิบซองเข้าไปทำการห่อฟิล์มให้เรียบร้อยแต่เมื่อซองบุหรี่ส่งเข้าไม่ถึงสิบซอง pusher เก้ามิลลิเมตรมีเดือยยาวสิบมิลลิเมตรมีร่องใส่ยึดกว้างหนึ่งมิลลิเมตรมีเสากว้างห้ามิลลิเมตรและสามารถทนแรงดึงได้สามสิบกิโลกรัมและคิดหาวัสดุที่จะนำมาทำตัว paddle ตรงนี้คือ
หนึ่ง อลูมิเนียม สอง ทองเหลือง สาม สเตนเลส สี่ เหล็ก เป็นวัสดุขึ้นรูปได้มีความคงทน แต่มีผลกระทบต่อเครื่องจักรไม่นำมาทำการแก้ไข ห้า โพลียูรีเทน เป็นวัสดุขึ้นรูปได้มีความคงทน ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องจักร จึงนำไปทำการแก้ไข
หลังจากนั้นก็ได้ทำการหาข้อมูลของโพลียูรีเทนแต่ละชนิดที่นำมาทำสายพาน Good Pack Belt ทางกลุ่มก็ได้ทำการปรึกษากับวิศวกรบริษัทผู้ผลิตสายพานภายในประเทศสรุปได้ว่าจะใช้เนื้อสายพานเป็นโพลียูรีเทนแบบ standard grade ความแข็ง เก้าสิบ ชอ เอ ซึ่งมีความแข็งแรงดึงสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร มีข้อดีคือราคาถูกน้ำหนักเบาทนทานต่อการสึกหรอ การพัฒนาปรับปรุงครั้งที่สามนี่คือสายพาน Good Pack Belt แบบใหม่ที่ทางกลุ่มทำขึ้นมามีราคาเส้นละ สี่หมื่น บาทของเดิมสั่งซื้อจากต่างประเทศราคา เก้าหมื่น บาทถูกลงมา ห้าหมื่น บาทต่อเส้นและได้ทำการติดตั้งที่เครื่องบรรจุซอง number สิบหก หลังจากนั้นก็ได้ทำการทดสอบเดินเครื่องจักรผลมีการอัดขึ้นมาหนึ่งครั้งทำให้ตัว paddle หลุดออกมาแต่เครื่องจักรยังคงทำงานอยู่มีผลทำให้ซองบุหรี่วันที่ยิงเป็นตำแหน่งหลุดออกไปต้องนำมาทำการแก้ไขเพื่อไม่ให้มีการเทบุหรี่กลับมา
การพัฒนาปรับปรุงครั้งที่สี่ จัดทำชุดตรวจสอบ paddle ที่หลุดออกมา และสั่งให้เครื่องหยุดพร้อมมีเสียงร้องเตือนดังขึ้น การทำงานจากสภาวะปกติ ตัวตรวจสอบจะส่งสัญญาณออกไปและมีการสะท้อนกลับมาทั้งสองจุด แต่เมื่อตัว paddle หลุดจะมีสัญญาณสะท้อนกลับมาเพียงจุดเดียว จึงส่งสัญญาณสั่งให้เครื่องหยุดและมีเสียงร้องเตือนดังขึ้น
การทดสอบเดินเครื่องจักรตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ผลการทดสอบพบว่าตัว paddle หลุดออกมาหนึ่งครั้ง โดยที่สายพาน Good Pack Belt ไม่เกิดความเสียหาย และใช้เวลาในการแก้ไขใส่ตัว paddle ที่หลุดกลับเข้าไปใหม่ใช้เวลาโดยประมาณ สี่ นาที การติดตามผลหลังจากการแก้ไขตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ เราสามารถลดความเสียหายจากตัว paddle ของสายพาน Good Pack Belt หักจาก แปด ครั้งเหลือศูนย์ครั้งได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
ขั้นตอนการพัฒนาปรับปรุงตัว paddle และสายพาน Good Pack Belt ก่อนการปรับปรุงใช้เวลาในการแก้ไข สองร้อยสี่สิบ นาทีต่อครั้ง และมีค่าเสียโอกาสในการผลิตประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง หลังการปรับปรุงเหลือเวลาในการแก้ไข สี่ นาทีต่อครั้ง และมีค่าเสียโอกาสลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครั้ง การกำหนดมาตรฐานจะใช้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง มาตรฐานตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าตรวจเช็คสายพาน Good Pack Belt สอง มาตรฐานตรวจสอบ grip lock ตัว paddle สาม มาตรฐานตรวจสอบระยะเวลาการใช้ของสายพาน Good Pack Belt กำหนดวิธีการพนักงานทราบและเปลี่ยนสายพาน Good Pack Belt ทุกๆสองปี ลงในเอกสารควบคุมเครื่องจักรเพื่อพนักงานทุกคนและช่างประจำชุดปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง
การเปรียบเทียบก่อนหลังการแก้ไขและติดตามผลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เราสามารถลดความเสียหายจากตัว paddle ของชุดสายพาน Good Pack Belt หักจากแปดครั้งต่อปีเหลือศูนย์ครั้งต่อปี
ผลที่ได้จากการทำกิจกรรมผลทางตรงเราสามารถลดความเสียหายของตัว paddle จากสายพานคนที่หักจากปีละแปดครั้งเหลือศูนย์ครั้งลดลงถึง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจาก หกสิบสอง เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นไปตามเป้าหมายของการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรของฝ่ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ผลทางอ้อม หนึ่ง สามารถลดต้นทุนของสายพานจากเส้นละ เก้าหมื่น บาทเหลือ สี่หมื่น บาทลดลง ห้าหมื่น บาทต่อเส้นหรือ สี่แสน บาทต่อปี สอง สามารถลดความเสียหายจากการแตกหักของสายพาน Good Pack Belt จาก แปด ครั้งต่อปีเหลือศูนย์ครั้งต่อปีทำให้มีโอกาสในการเพิ่มผลิตขึ้นมาประมาณหกล้านบาทต่อปี
หกล้านบาทต่อปี
สาม ลดการซ่อมบำรุงชุดสายพาน Good Pack Belt จาก สองร้อยสี่สิบ นาทีต่อครั้งเหลือเพียง สี่ นาทีต่อครั้งโดยไม่มีการเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่ทำให้มีโอกาสในการเพิ่มผลิตขึ้นมาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้งและลดการเคลมของซองบุหรี่จากวันที่ยิงผิดตำแหน่งลงมาเป็นศูนย์ สี่ ความภาคภูมิใจของกลุ่มคือ
ลงทุนคุ้มค่าแก้ไขปัญหา
ลงทุนคุ้มค่าแก้ไขปัญหาผลงานยั่งยืน และทางกลุ่มก็ได้ทำการขยายผลงานติดตั้งจนครบทั้งสิบเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมครั้งต่อไปลดความเสียหายจากชุด Arbor Tray แตกหักเพราะมีการบิดของเครื่องจักรมากและมีมูลค่าการเสียโอกาสในการผลิตสูงทางกลุ่มจึงนำไปทำกิจกรรม มูลเหตุจูงใจลดต้นทุนการสูญเสียโอกาสในกระบวนการผลิตประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนบาทต่อปีและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของฝ่ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป แผนการดำเนินกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ ระยะเวลาดำเนินการหกเดือน
ขอขอบคุณท่านอาจารย์นวัฒน์จันถาวรและท่านอาจารย์กรเดชธนพนพงศ์และท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ช่วยแนะนำให้กิจกรรม คิว ซี ของกลุ่ม Good Time สำเร็จลุล่วงด้วยดี สุดท้ายนี้กลุ่ม Good Time จากการยาสูบแห่งประเทศไทยขอขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารและก็ผู้นำเสนอนะครับกลุ่ม Good Time นะครับจากการยาสูบแห่งประเทศไทยครับ
เรียนท่านกรรมการบริหาร ท่านผู้อำนวยการสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ท่านคณาจารย์ ท่านคณะกรรมการตัดสินผลงานทุกท่าน ท่านผู้บริหารและกลุ่มผู้นำเสนอผลงาน คิว ซี ซี
ส่วนกลุ่มที่แปดนะครับกลุ่ม Good Time นะครับการยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับ และกลุ่ม Good Time รางวัลที่ได้รับได้แก่ Silver Award ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ แปดกลุ่มไปแล้วนะครับสำหรับ Manufacturing และกลุ่มถัดไปครับกลุ่มที่เก้ากลุ่มรักอิสระนะครับบริษัทฮีโน่มอเตอร์ Manufacturing ประเทศไทยจำกัดโรงงานบางปะกงครับ และกลุ่มที่เก้ารักอิสระรางวัลที่รับได้แก่ และอีกหนึ่งผลงานนะครับของบริษัทฮีโน่มอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัด โรงงานสำโรงนะครับ
กินไป เดี๋ยววัดไม่ไปกับกูไม่ไม่ให้มาไปกินนะ ไปกูไม่กิน ไม่มีคนมาจะไม่ให้